ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธจากตำราโหราศาสตร์โบราณจากหมอดูที่แม่นที่สุดที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือกันหลายที่สุดได้ทำนายเอาไว้ว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธนี้ถือเป็นคนที่มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลมและเก่งที่สุดโดยเฉพาะมักจะเก่งเฉพาะด้านด้านใดด้านหนึ่งถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านอีกคนหนึ่ง อีกทั้งคนที่เกิดในวันพุธนี้ มักจะเป็นคนที่ฮักในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอคนที่เกิดวันนี้ถ้าดีจะดีใจหายถ้าร้ายจะร้ายใจเสียถ้าดีจะดีให้ถึงที่สุดถ้าร้ายก็ร้ายให้ถึงที่สุดเช่นกันมีจิตใจห้าวหาญกล้าได้กล้าเสียใจนักเลงบ่เกรงกลัวไผ อีกทั้งเป็นคนที่มักความสงบบ่มักวุ่นวายกับไผและก็บ่มักให้ไผมาวุ่นวายนำเป็นคนที่มีลักษณะเจ้าชู้ฮักสบายคนที่เกิดในวันนี้มักจะมีโชคมักจะโชคดีเรื่องเงินเงินทองทองอยู่เป็นประจำเหตุให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธนี้จะพลิกผันจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีจากบ่เคยมีก็จะมีจากที่เคยคิดเคยฝันไว้ ก็จะสมหวังดังใจคิดใจปรารถนาจุดเด่นของคนที่เกิดในวันพุธนี้เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีจิตใจที่ห้าวหาญกล้าได้กล้าเสียถึงแม้นว่าในช่วงเยาว์วัยคนที่เกิดในวันพุธนี้จะตกทุกข์ได้ยากลำบากกากำเพียงใดก็ตามในช่วงเยาว์วัยของคนที่เกิดวันพุธนี้จะมีความทุกข์ยากลำบากจากหลายๆด้านเพราะเพราะบุญกรรมที่เคยทำมาแต่คนที่เกิดในวันพุธนี้ก็เอาตัวรอดได้เพราะคนที่เกิดในวันพุธส่วนใหญ่จะมีความเฉลียวฉลาดมีปณิพานในการเอาตัวรอดได้อยู่เสมอและมีบุญกรรมที่เคยสร้างมาหนุนนำเทพพรหมเทพพรหมคอยรักษาอยู่เสมอดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธนี้เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคนชีวิตจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือความลำบากจะหายไปความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่เหตุให้คนที่เกิดในวันนี้ลืมตาอ้าปากได้เงินไหลนองทองไหลมาหยิบจับอันใดก็เป็นเงินเป็นคำไปเสียหมดปิดตาจับหลับตาซื้อก็ดวงดีดวงรวยและจะเฮงเฮงเฮงปังปังที่สุดในช่วงอายุนี้ตามตำราโหราศาสตร์โบราณยังได้กล่าวไว้อีกว่าคนที่เกิดในวันพุธนี้เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจ ถ้าทำสิ่งใดแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ให้มันออกมาดีที่สุด มีความขยันหมั่นเพียร บ่ย่อท้อต่ออุปสรรค คนที่เกิดในวันนี้ คนที่เกิดในวันนี้ เป็นคนที่มีจิตใจอันกล้าแข็ง และมีศรัทธาอันสูงส่ง วาสนาของคนที่เกิดในวันพุธ ตามตำราโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ในช่วงต้นของชีวิตจะมีความลำบากอย่างหนักหนา แต่พอผ่านไปได้ก็จะพบกับความสุขสบาย เปรียบดัง เปรียบดังด่านหิน เพื่อปีนป่ายเข้าสู่วิมานทอง เพราะนิสัยพื้นฐานของคนที่เกิดวันพุธ เป็นคนมีความฉลาดหลักแหลม เฉลียวฉลาด เก่งที่สุด มีความมุมานะอดทน สู้ทนกับปัญหา และมีบุญวาสนา แต่สิ่งที่ควรระวังของคนที่เกิดวันพุธนั้น อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจากความใจร้อน และอุบัติเหตุทางรถยนต์ ส่วนเรื่องของความรัก คนที่เกิดในวันพุธนี้ จะมีคนเข้ามาหาแบบจริงใจ แต่คนที่เกิดวันพุธมักจะเลือก เรื่องนิสัยของคนที่เกิดวันพุธ เป็นคนที่มีนิสัยกล้าหาญ มีจิตใจห้าวหาญ กล้าได้กล้าเสีย ใจนักเลง บ่เกรงกลัวไผ มักความสงบ บ่มักวุ่นวายกับไผ เป็นคนเจ้าสู้ ฮักสบาย แต่ถ้าฮักไผก็ฮักจริง จะฮักหลายที่สุด และขี้หึงหวงคนฮัก อีกด้านหนึ่ง คนที่เกิดวันนี้จะมีเพื่อนฝูงหลาย เป็นคนกว้างขวาง จะเจริญก้าวหน้า และสามารถสร้างฐานะตัวเองได้ เป็นนักแก้ไขปัญหา บ่ว่าจะใหญ่หรือน้อย ก็สามารถจัดการได้หมด คนเกิดในวันนี้ มีชะตาอาภัพ ถึงว่าจะมีบุญวาสนาดีปานใดก็ตาม จะมีความเจริญก้าวหน้าเพียงใดก็ตาม แต่คนที่เกิดในวันนี้ แต่คนที่เกิดในวันนี้มักจะพบกับปัญหาอุปสรรคอยู่เป็นประจำ มีเคราะห์ร้ายอยู่เสมอ วิธีแก้ให้มันทำบุญปล่อยนก ปล่อยปลาเป็นประจำ ถึงอย่างใดก็ตาม ให้มันสร้างความดีให้หลายที่สุด ดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จะมีผลดีต่อชีวิต ในช่วงบั้นปลายของชีวิต คนที่เกิดวันพุธนี้ ถือว่าจะได้ประสบผลสำเร็จในหลายๆด้านของชีวิต บ่ว่าจะในด้านการเงิน ในช่วงนี้ ธุรกิจก็งอกเงย ได้ลูกหลานมาสืบต่อ สิ่งที่คนเกิดวันพุธเคยคิด เคยฝันไว้ในชีวิต บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สิน ก็จะกลายเป็นความจริงทั้งหมด คนที่เกิดวันพุธ เป็นคนที่มีวาสนาดีอีกคนหนึ่ง เพราะลูกหลานจะกตัญญู ฮู้บุญคุณ เชื่อฟัง บั้นปลายชีวิตของคนที่เกิดวันพุธนี้ จะมีความสุข และจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จะมาเข้าฝัน ให้โชคให้ลาภ ชีวิตจะประสบความสำเร็จ และมีความสุข เมื่อหมดภาระ คนที่เกิดวันพุธนี้จะได้เข้าวัดรักษาศีลนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะได้เจริญในธรรม การทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าท่านฟังจบแล้ว กรุณาพิมพ์คำว่าสาธุ หรือเขียนสิ่งที่ท่านต้องการไว้ใต้คลิป แล้วสิ่งที่ท่านคิดท่านปรารถนาก็จะสมจริงดั่งใจปอง ดั่งใจปรารถนา กันทุกท่านทุกคน